สายกราวออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่จำจากเต้ารับคู่ เต้ารับคู่แนวตั้ง เต้ารับคู่แนวนอน ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นจุดต่อใช้งานของเต้ารับ จุดต่อสายลาย จุดต่อสาย neutral และจุดต่อสาย ground นะครับ ต่อไปเรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ สายลายสายสีน้ำตาลออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ สาย neutral สายสีฟ้าออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ สายสีเขียว สาย ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่แบบมี ground นะครับ ต่อไปนะครับเราจะจำสายไฟจากเต้ารับคู่แนวนอน มาเข้าเต้ารับคู่แนวตั้งนะครับ สายลายก็จะมาเข้าสายลายนะครับจำสายลายจากเต้ารับคู่ ตัวบนนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวล่างจำสาย neutral นะครับ จากเต้ารับคู่ตัวบน ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวล่างนะครับ ต่อไปนะครับจำสาย ground จากเต้ารับคู่ตัวบนนะครับ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่ตัวล่างนะครับ สายลายออกจากด้านล่างของเบรกเกอร์ย่อย ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่จำจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ สาย neutral ออกจาก busbar neutral ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่จำจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ และสาย ground ออกจาก busbar ground ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่จำจากเต้ารับคู่ ก็จะมาเข้าเต้ารับคู่นะครับ เต้ารับคู่แบบแนวนอนนะครับ เต้ารับคู่แบบแนวตั้งนะครับ ต่อไปเรามาทดลองกันเลยนะครับ on breaker รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสายลาย รูด้านล่างนะครับ รูสำหรับสาย neutral และรูด้านข้างนะครับ รูสำหรับสาย ground รูด้านบนนะครับ รูสำหรับสาย ground รูด้านซ้ายนะครับ รูสำหรับสายลาย และรูด้านฝานะครับ รูสำหรับสาย neutral สายลายนะครับ สายที่มีไฟ สาย neutral นะครับ สายที่ไม่มีไฟ และสาย ground นะครับ สายที่ไม่มีไฟนะครับ สายลาย สายสีน้ำตาล สายที่มีไฟนะครับ